สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนมูนข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวนุ่มๆหวานมันกำลังดีนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ให้เตรียมข้าวเหนียวดำปริมาณ 140 กรัม แล้วก็ข้าวเหนียวขาวพันเขี้ยวงูปริมาณ 360 กรัมค่ะ สำหรับข้าวเหนียวขาวเนี่ยให้เราเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลา 6 ชั่วโมง แล้วข้าวเหนียวดำก็จะต้องเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเหมือนกันค่ะ แต่ต้องเอามาต้มก่อน วิธีการต้มก็แบบนี้เลยนะคะ เอาข้าวเหนียวดำที่เราล้างสะอาดแล้วใส่หม้อ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้พอท่วมค่ะ แค่นี้พอ จุดไฟใช้ไฟกลาง รอให้น้ำเดือด สาเหตุที่เราต้องต้มข้าวเหนียวดำก่อนเนี่ย ก็เพราะว่าข้าวเหนียวดำเขาจะมีความแข็งมากกว่าข้าวเหนียวขาวนะคะ เราจึงต้องต้มก่อน เพื่อที่จะทำให้ข้าวเหนียวดำมีความอ่อนตัวลงไปบ้างค่ะ พอน้ำเดือดได้แบบนี้แล้วปิดแก๊สได้เลย ไม่ต้องปล่อยให้เดือดนานนะคะ และรอให้น้ำเย็นตัวลงให้สนิท ช่วงเวลาที่รอน้ำเย็นสนิทนี่แหละค่ะข้าวเหนียวดำก็จะอ่อนตัวลงบ้าง พอน้ำเย็นสนิทแล้วเอามาเทแช่รวมกับข้าวเหนียวขาวได้เลยค่ะ นี่นะคะ เทแช่ลงไปเลย เดี๋ยวสีของข้าวเหนียวดำเขาก็จะตกใส่ข้าวเหนียวขาว และทุกอย่างมันก็จะดำไปด้วยกันค่ะ คนให้เข้ากันแช่ไว้เป็นเวลา 6 ชั่วโมงไปพร้อมๆกันเลย แช่ครบเวลาแล้วเราก็ล้างน้ำสักหนึ่งรอบ แล้วก็เตรียมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อซึ้งนะคะ ปูรองด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วก็ทำรูไว้ตรงกลางแบบนี้ ไอ้น้ำจะได้ขึ้นได้สะดวก คลุมผ้าเลยค่ะ แล้วก็นำมานึ่ง น้ำเดือดแล้วนะคะ วิตั้งไว้รอแล้ว ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ข้าวเหนียวจะได้หอมๆ นึ่งไฟกลางค่ะ เป็นเวลา 40 นาทีระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกก็ให้เรามาทำในส่วนของน้ำกะทิเพื่อมูนข้าวเหนียวนะคะ ใช้เป็นหัวกะทิ 300 กรัม อันนี้วิเอาไปตั้งไฟมาค่ะ ตั้งไฟแค่น้ำกะทิเดือดนะคะ แล้วก็เอาลงมาได้เลย เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายเลยค่ะและนี่ก็เป็นสาเหตุที่วิเอาน้ำกะทิไปตั้งไฟให้ร้อนนะคะ เวลาคนน้ำตาลและเกลือจะได้ละลายง่ายๆค่ะ พอละลายดีแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ รอก่อน รอข้าวเหนียวสุก พอข้าวเหนียวสุกแล้วเนี่ย รีบเอาลงมาใส่หม้อเลยนะคะ ทั้งที่ยังร้อนจัดๆเลยค่ะ เอาลงมาใส่หม้อทันทีเลย นี่สุกสวยแล้วนะคะ ก็จะนำน้ำมูนข้าวเหนียวที่เราทำไว้เนี่ย มาเทราดลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันด้วยความรวดเร็วนะคะ ให้ข้าวเหนียวมันยังร้อนๆอยู่ค่ะ ปาดหน้าให้เรียบ แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ครบเวลา 15 นาทีแล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมากลับข้าวเหนียวสักหนึ่งครั้ง กลับให้ทั่วๆเลยนะคะ ด้วยความรวดเร็ว ปาดหน้าให้เรียบเหมือนเดิม และปิดฝาทิ้งไว้รอบ2เนี่ยปิดฝาไว้เป็นเวลา 10 นาที ครบเวลาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ รับประทานได้เลย ให้เราใช้มือใส่ถุงมือนะคะ เพื่อหยิบข้าวเหนียวค่ะ จะไม่ใช้ไม้พายหรือว่าทัพพีแล้วนะ เดี๋ยวเม็ดข้าวเหนียวจะหักจะไม่สวย นี่ค่ะ ข้าวเหนียวก็จะอยู่เป็นเม็ดไข่เม็ดมันสวยงามเลยนะคะ เอาใส่ถ้วยไม่ต้องกดแรงนะคะ คว่ำใส่จานค่ะ นี่น่ากินมากเลยค่ะ อยู่เป็นเม็ดไข่เม็ดมันมีความนุ่มนะคะ ข้าวเหนียวดำเนี่ยไม่แข็งแล้วนะ มีความนุ่มไปเหมือนกับข้าวเหนียวขาวเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยหวานมันกำลังดีค่ะ แอบเค็มนิดนิดนิดเดียวนะคะ ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ กินกับสังขยาไข่ได้ มะม่วงสุกได้ ขนุนได้นะคะ